เพราะหลักการของฆราวาสชั้นเลิศเนี่ยพระองค์จะบอกว่า หากินโดยเป็นธรรมโดยไม่เครียดครัด สองทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ ทำตนให้เป็นสุขด้วยให้อิ่มหนำด้วย แบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญนะ แล้วก็ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น นี่ นี่ฆราวาสชั้นเลิศดังนั้นพระผู้มีพระภาคก็สอนให้เราเนี่ย นะ ใช้จ่ายทรัพย์ได้นะ เก็บทรัพย์โดยแบ่งสัดส่วนให้เรียบร้อย อันนี้การควบคุมรายจ่ายเป็นเรื่องสำคัญ พระองค์บอกอย่าให้รายจ่ายท่วมรายรับนะให้รายรับท่วมรายจ่ายเข้าไว้นะ ทีนี้รายจ่ายจะไม่ท่วมรายรับได้ยังไง ก็คือเราต้อง ต้องคุมผัสสะหรือสัมผัสของเรา สัมผัสทางตาเนี่ยตากระทบรูปปุ๊บเราไปเดินห้างเนี่ยตากระทบรูปโอ้ไอ้นี่ก็สวยนี่ก็อยากได้นะ หูกระทบเสียงนะมาละ เสียงกระทบมาปุ๊บเกิดความพอใจนะ อันนี้ซีดีก็น่าซื้อนี่ก็น่าซื้อของก็น่าซื้อ สัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ สัมผัสเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดเวทนา พระศาสดาจะรู้ธรรมชาติของการเกิดขึ้น อะไรเป็นเหตุเกิดขึ้นของอะไร นะ ผัสสะกระทบแล้วเนี่ย นะบุคคลย่อมคิดย่อมนึกย่อมรู้สึก ดังนั้นพอผัสสะกระทบปุ๊บเนี่ยเราจะคิดปรุงแล้วเออไอ้นี่น่าจะซื้อนะไอ้นี่เอาไปใช้นั่นโน่นนี่ เราควบคุมความคิดเราได้ไหม ควบคุมเวทนาได้ไหม นะ เวทนาเกิดแล้วเกิดอยู่ตลอดไหมไม่ตลอดเกิดแล้วมีดับ นะ ดังนั้นเป็นธรรมชาติที่มีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปไม่มีความแน่นอน สัจจะความจริงตรงเนี้ย ถ้าใครเห็นแล้วเนี่ย จะทำให้คนนั้นเนี่ยปล่อยวาง เวทนาได้การปล่อยวางเวทนาได้มีประโยชน์อะไร เราจะไม่ไม่หลงไปกับความสุขทางโลก โดยที่ไม่ใคร่ครวญเหตุผล ไม่งั้นบางทีเอ๊ะอยากจะซื้อกระติกน้ำร้อนที่บ้านก็มีอยู่แล้ว ต้องหลายอันแต่เอออันนี้มันสวยนะเอาไปเพิ่มอีกอันหนึ่งเปลืองอีกแล้ว นะ บางทีเราซื้ออะไรโดยที่มันไม่ได้คุ้มค่ากับเหตุผล ที่มันควรจะมี บางทีซื้อมาแล้วก็เสียดาย นะ เออไม่น่าซื้อมาเลยแค่ซื้อไปแล้ว นะ ใช้มาแป๊บเดียวเบื่ออีกแล้ว นะ บางทีเปิดตู้เสื้อผ้าไปโอ้เสื้อผ้าเต็มไปหมดเลย ใส่ก็ไม่ทันใส่ก็ไม่หมดนะอืมแต่เราก็ชอบซื้อพอไปเอาซื้ออีกแล้วนะ ตกลงแล้วเราหมดเงินไปกับ บางที ของฟุ่มเฟือยของที่บางทีก็ ไม่จำเป็นนะ